เด็กๆดูประเภทค่ะ ประเภทโซ่อาหารจะมีทั้งหมด3ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกเราจะใช้บ่อยคือประเภทจับกิน ก็คือมีเหยื่อกับผู้ล่า ถูกไหมอันนี้เราเขียนเป็นอยู่ละเหยื่อก็คือ หางนะคะ ส่วนปลายก็คือผู้ล่าก็คือสิ่งที่มันบริโภค เด็กๆดูที่ห่วงโซ่แบบปรสิตค่ะ ปรสิตเนี่ยกลายเป็นว่ามันเป็นอะไรคะ เป็นผู้ล่านะคะ เด็กๆดูที่หัวลูกศรของปรสิต ปรสิตได้ประโยชน์ถูกเปล่า อะไรเป็นเหยื่อในโซ่อาหารปรสิต ก็คือ host นั่นเอง host เป็นเหยื่อนะคะ อันนี้เด็กๆจะสับสนต้องจดไปหน่อย ต่อไปโซ่อาหารแบบย่อยสลาย อะไรได้ประโยชน์จำไว้นะ อะไรได้ประโยชน์นะคะ มันจะอยู่ที่ หัวลูกศร ก็คือผู้บริโภคซากได้ประโยชน์ จากซากอินทรีย์นะคะ ดังซากอินทรีย์ก็เหมือนเป็นเหยื่อนั่นแหละ นะคะ อันนี้ต้องจดนิดนึง โซ่อาหารจะมี3แบบ ผู้ล่านะคะ ปรสิต แล้วก็ย่อยสลาย โอเคไหมคะ โอเคยัง แบ่งเป็น3ประเภทแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆช่วยตอบคำถามนิดนึง อ้าว ฉันเขียนเฉลยให้แล้วนะคะ จริงๆก็ไม่ยากอะไร สิ่งมีชีวิตแรก ส่วนใหญ่ในโซ่อาหารก็จะเป็นพวกโปรดิวเซอร์นะคะ หรือว่าพวกผู้ผลิตนั่นเองนะคะ ถามว่าทำไมมันต้องเป็นสิ่งมีชีวิตแรก ก็เพราะว่ามันเนี่ยสามารถสร้างอาหารเองได้เนาะ ก็อันนี้รู้อยู่แล้วนะคะ ลำดับอื่นๆต่อมาก็จะเป็นในส่วนของผู้บริโภคนะคะ ที่เราเคยเรียนไป สัญลักษณ์การแสดงออกในการกินกันเป็นทอดๆ ก็คือลูกศร นะคะ เอาล่ะ ครูขอข้ามมาตรงนี้เลยคือสายใยอาหารเด็กๆจดนิยามของคำว่าสายใยอาหารไปนะคะ ตอนแรกเป็นโซ่อาหารก่อนใช่ไหมคะ ทีเนี้ยโซ่อาหารมันก็จะเป็นการเขียนแบบเส้นเดียว คือคำว่าโซ่เนาะก็เป็นสายเดียวไปเลย แต่ความเป็นจริงแล้วในระบบนิเวศมีการหมุนเวียนพลังงานหรือการถ่ายทอดนะคะ แบบสายใยอาหาร ก็คือมีความซับซ้อนกว่านั่นแหละนะคะ คือสิ่งมีชีวิตหนึ่งสามารถเป็นเหยื่อให้กับได้หลายๆสิ่งมีชีวิต ในขณะเดียวกันถ้าเราเป็นผู้ล่าเราก็สามารถล่าได้หลายๆสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะคะ การที่ทำให้มันมีความหลากหลายแบบนี้มันทำให้ระบบนิเวศเนี่ยสมดุลมากขึ้นนะคะ สิ่งมีชีวิตสามารถเอาตัวรอดได้มากขึ้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ครูยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเกิดโรคระบาดในกุ้งแบบเนี้ย เราไม่สามารถกินกุ้งได้เลย เพราะว่ากุ้งเกิดโรคระบาด เราก็จะกินอย่างอื่นแทนได้ ถูกปะคะ เช่น ปลาแทนได้ หมูไก่แทนได้แบบเนี้ยนะคะ ในระบบนิเวศก็เหมือนกัน ถ้าสิ่งมีชีวิตหนึ่งตายไป เราก็บริโภคอย่างอื่น เนาะ ทีนี้ดูที่สายใยอาหารค่ะในสายใยอาหารตรงรูปเนี้ยอะไรเป็นผู้ผลิตคะเด็ก
หญ้าครับ
ๆหญ้าโอเคหญ้าเป็นผู้ผลิตเห็นป่ะและอะไรบริโภคหญ้า อะไรบริโภคหญ้าคะลูก
หนอน
หนอนอะไรอีก
กวาง
กวางแล้วก็
วัว
วัว เห็นไหมว่าหญ้าเนี่ยก็เป็นทั้งเหยื่อของทั้งหนอนกวางแล้วก็วัวนะคะเวลาที่เราเอาข้อมูลจากสายใยอาหารมาเขียนเป็นโซ่อาหารเราก็จะเขียนได้กี่โซ่ กี่โซ่เนี่ย3โซ่ถูกปะคะดูจากไหนว่า3โซ่อาหารก็ดูจากลูกศรที่มันออกไปจากผู้ผลิตเห็นไหมเอ่ยว่ามันออกไปที่หนอน เห็นป่ะมันออกไปที่กวางแล้วมันก็ออกไปที่วัวดังนั้นเวลาเอาข้อมูลจากสายใยอาหารมาเขียนโซ่ก็จะเขียนได้3โซ่แบบนี้นะคะ ทีนี้จดลงไปไม่ต้องวาดรูปนะคะจดให้เข้าใจ ว่ามันเป็นยังไง ทีนี้มาที่คำถามถัดไปนะคะคำถามถัดไปนะใครไม่ทันก็เดี๋ยวแคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะไปต่อ โอเค ทีนี้เรามาดูที่โจทย์เขาบอกว่าถ้ากวางถูกมนุษย์ล่าขายจนหมดจะเกิดผลกระทบต่อสายใยอาหารนี้อย่างไรเด็กๆว่าจะเกิดยังไงคะพิมพ์มาก็ได้นะ ถ้ากวางถูกมนุษย์ล่าหมดเลยเด็กๆว่าจะเกิดผลกระทบกับสายใยอาหารนี้ยังไงคะ มารุพงศ์บอกว่าหญ้ามีจำนวนมากขึ้นนะคะธนวันบอกว่าสายใยอาหารสั้นลง อาหารของผู้ล่าน้อยลงนะคะก็อย่างเสืออย่างเงี้ยก็จะเลือกกินได้ประเภทเดียวเห็นเปล่าก็จะกินวัวได้อย่างเดียวเสือก็กินกวางไม่ได้ นะคะหญ้าก็มีจำนวนมากขึ้นโอเคที่เพื่อนพูดมาก็ใช่หมดเลยนะคะ โอเคทีนี้ มาที่แบบฝึกหัดกันอันนี้ให้ฝึกตอบคำถามแล้วมาที่แบบฝึกหัดกันค่ะ ให้เด็กๆนะคะเขียนโซ่อาหารย่อยทั้งหมดที่ประกอบ ขึ้นนะคะเป็นสายใยอาหารตรงนี้ เด็กๆดูที่สายใยอาหารเราเริ่มต้นที่ไหนคะที่ต้นพืชตรงนี้ใช่ไหมคะอาจจะใช้คำว่าต้นหญ้าก็ได้นะคะต้นพืชก็ได้แล้วแต่ จะเห็นได้ว่ามีลูกศรออกไปกี่เส้นคะเด็กๆลูกศรชี้ออกไปกี่อันเอ่ยอันนี้อันที่1 อันที่2อันที่3อันที่4แสดงว่ามี
สี่
โซ่ที่ชี้ออกจากหญ้าไป4อันนะคะดังนั้นจะต้องมีโซ่อาหารย่อยทั้งหมดเท่าไหร่คะ4ห่วงโซ่อาหาร ให้ทุกคนเขียนออกมา ใครเขียนออกมาได้ครบ4แล้วให้พิมพ์มาหาครู1โซ่ นะคะให้พิมพ์มาหาครู1โซ่ ลองเขียนเองก่อน4อัน เริ่มที่หญ้าจบที่อะไร ก็ต้องจบที่ top consumer ถูกไหมคะ เห็นไหมเอ่ยว่า top consumer คืออะไร top consumer คืออะไรในสายใยอาหารนี้
เหยี่ยวครับ
เหยี่ยวถูกต้อง ดังนั้นเราเริ่มที่หญ้า เราต้องจบที่ top consumer ก็คือเหยี่ยว ดังนั้นเขียนให้ครบนะคะ สายใยของเราไปให้ถึง แล้ว top consumer นอกจากเหยี่ยวแล้วมีอะไรอีก มีอะไรอีก
สิงโต
สิงโตดีมาก จะเห็นได้ว่าลูกศรไม่มีชี้ออกจากมันเลย ถ้าไม่มีชี้ออกจากมันก็คือเป็น top consumer นะคะ หรือว่าผู้บริโภคลำดับสุดท้าย เนาะ เวลาเราเริ่มโซ่อาหารเริ่มที่ผู้ผลิตและจบที่ผู้บริโภคลำดับสุดท้ายเสมอนะคะ ธนวันพิมละ หญ้านก หญ้าไก่ลูกมันเป็นไก่นะ หญ้าไก่งูเหยี่ยวนะคะ หญ้าไก่งูเหยี่ยว โอเค อดิเทพ หญ้า ตั๊กแตน ตั๊กแตนแล้วเหยี่ยวเลยเหรอลูก หญ้าตั๊กแตนแล้วต้องไปอะไรก่อน ผิดแก้มา เนี่ยเป็นคะแนนนะ เหมือนง่าย แต่ว่ามันอาศัยเขาเรียกอะไรอะ ความรอบคอบนิดนึงนะคะ เหมือนง่าย ช่วยกันพิมพ์มานะคะ ชาวนาถบอกหญ้าวัวสิงโต โอเค เหยี่ยวไม่ได้บริโภคกบนะในสายใยนี้นะ อดิเทพนะคะหญ้าตั๊กแตนกบงูเหยี่ยวโอเคดีมาก ได้2โซ่ละที่ถูก3โซ่สิเนาะ ครบเรื่องเนี่ยครบ4ยังเนี่ยครบแล้วมั้ง เดี๋ยวทีเนี้ยพอเราเข้าใจโซ่อาหารกับสายใยอาหารแล้วนะคะครูจะไปต่อเรื่องถัดไปนะ แบบฝึกหัดนี้ทำเสร็จแล้วนะคะโซ่อาหารเขียนได้4โซ่หรือยัง เขียนได้4โซ่แล้วใช่เปล่า โอเค ธนวันบอกว่าครบแล้วพิรพัฒน์ครบแล้วนะคะเด็กๆขึ้นในหัวข้อพีระมิดนิดนึงค่ะพีระมิดนิเวศวิทยานะคะ